ถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม บริษัท Search Entertainment จำกัด บริษัท Success Entertainment จำกัด ร่วมกับ แป้งเด็กแคร์ น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ นีเวีย ซูโม่มินิคุกกี้ เสนอเด็กเด็ดเด็ด
สวัสดีค่ะ อยากเห็นว่าเด็กไทยเด็ดแค่ไหนวันนี้เมจิรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้พิสูจน์ค่ะ
ตาคิดวันนี้มาทำความรู้จักกับน้อง Spy ปัณฑารีย์ เตียรถ์สุวรรณหรือที่คุ้นหูกันดีครับกับบทของลูกตาลในละครเจ้าสาวบ้านไร่
คุณแม่รอคุณพ่อจะหลับแบบนี้อีกแล้วพี่จัน
ค่ะ
คุณพ่อเหลวไหลไม่กลับบ้านอีกแล้ว
อย่าไปว่าคุณพ่อค่ะ คุณพ่อมีธุระ
ไปกับคุณอาอรพิมลูกตาลอะไม่ชอบคุณอาอรพิม
ภาพนี้นะครับน้องสปายตอนอายุหนึ่งขวบครึ่งครับอือหืออินเทรนตั้งแต่เด็กๆมีรอยลูกปัดที่ผมซะด้วยครับ โตมาได้หน่อยครับก็หัดโพสท่าสวยอย่างที่เห็นนี่แหละ นี่อีกภาพครับเธอเนี่ยน่ารักตั้งแต่เด็กจริงๆแล้วนี่กำลังตกอกตกใจอะไรอยู่ล่ะครับน้องสปาย ภาพนี้นี่แยกไม่ออกเลยครับว่าขนหมาหรือว่าผมน้องกันแน่ <laughs> โอ้ยล้อเล่นนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะน้องสปายค่ะเด็กหญิงปัณฑารีเตียนสุวรรณตอนนี้อายุแปดปีค่ะ
เรียนอยู่ที่ไหนคะ
โรงเรียนมหาไทยศึกษาป สามค่ะ
ชอบเรียนวิชาอะไรคะ
ภาษาอังกฤษมากที่สุดเลยค่ะ <laughs> มันสนุกดี <laughs> ต่างจากวิชาอื่น
แม่น้องเขาเนี่ยอารมณ์ดีนะครับถามไปหัวเราะไปแล้วโตขึ้นเนี่ยอยากเป็นอะไรจ๊ะ
ก็เคยอยากเป็นหลายอย่างอะค่ะอยากเป็นพยาบาลอยากเป็นนักดนตรีค่ะ
ชอบนางเอกคนไหนคะ
ก็พี่น้ำฝนพัชรินค่ะพี่ฝนใจดีค่ะรักเด็กมากๆค่ะเล่นด้วยกันได้เลยค่ะ แต่ก็เวลาจะไปแสดงก็เจอหลายๆคนก็จะเล่นด้วยกันทั้งหมดเลยอะค่ะ
แล้วหนูชอบนักร้องคนไหน
ก็ก็ชอบหลายคนแต่ก็จะชอบพี่ใหม่เจริญปุระค่ะ
เดี๋ยวอยากให้ร้องเพลงพี่ใหม่สักท่อนหนึ่งนะอ่ะนึก
ค่ะตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี
สบายเข้าวงการเรื่องแรกนี่เริ่มมาจากอะไรคะ
ก็ ที่แสดงเต็มๆเรื่องเลยนะคะก็จะเจ้าสาวบ้านไร่ค่ะตอนนั้นสามขวบครึ่งค่ะ
แม่ตอนนั้นอายุสามขวบครึ่งแล้วตอนนี้มีผลงานอะไรจ๊ะ
ตอนนี้ก็จะมีภาคการกล้วยเนี่ยแหละค่ะการกล้วยภาคสองค่ะ
หนูภาพเป็นใครคะ
ส้มจี๊ดค่ะนี่ส้มจี๊ดนะคะก็จะมี character รักสวยรักงามเป็นผู้นำอะค่ะ ก็จะมีคำพูดติดปากว่าส้มจีดว่า <laughs>
ฮ่าวแล้วภาคหนังกับเล่นละครเนี่ยต่างกันเยอะไหมครับ
ไม่ค่อยแตกต่างแล้วนะคะ เพราะว่าการแสดงละครนะคะสไปก็จะออก acting แล้วก็ ออก acting ไปก็จะสนุกกับกับมัน แต่การพากย์เสียงเนี่ยนะคะ ก็จะให้เสียงให้ได้อารมณ์อะค่ะ ก็คือเขาก็จะเอาเสียงสปายนะคะ แล้วก็ค่อยไปวาดการ์ตูนให้ให้ขยับปากพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็การพากย์การ์ตูนเนี่ยนะคะ มันก็บางทีก็ต้องออก acting ด้วยเพื่อให้เสียงมันออกมาได้อารมณ์ค่ะ ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะคะ ก็ให้ตั้งใจนะคะ ไม่มีอะไรเกินความสามารถของเรานะคะ ถ้าเราตั้งใจที่จะทำค่ะ
น้องสปายนะครับก็มีความตั้งใจจึงไม่มีอะไรเกินความสามารถของเด็กน้อยคนนี้ครับน้องๆทางบ้านก็ต้องดูเป็นตัวอย่างนะครับและที่สำคัญอย่าลืมติดตามผลงานของเธอด้วยนะครับ
เวลาแห่งความสุขหมดลงแล้วค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไอ Forever ค่ะ รู้จักนำของมารีไซเคิล นอกจากช่วยลดโลกร้อนแล้ว ยังช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ